มามาครับพี่น้อง มื้อนี้ท้าวลาวมาเก็บเห็ดครับพี่น้องเนี่ยมาพ้อ หมากเม่า ก็เลย เอากุ้งจ่อมมานี่ครับพี่น้อง ที่ เฮ็ดไปที่แล้วครับพี่น้อง มากินกับอันนี้พอดีครับพี่น้อง อันนี้พอดีห่อข้าวมา ห่อข้าวมากับ กุ้งจ่อม พ้อหมากเม่าพอดีพี่น้อง มันกำลังเหิมพี่น้อง เบิ่งอย่า เบิ่ง โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวท้าวลาวว่าสิเก็บไปตำอยู่ แต่ว่ามัน บ่หลายปานใดนะ แต่ว่าสิเก็บไปได้หลาย เพราะว่าท้าวลาวเห็นหลายต้นอยู่นะ นี่พี่น้อง นี่คือ มาพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อยาก ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม บางเทื่อนี่คือหมากเม่าเด้นี่พี่น้อง นี่ <laughs> บางน้อง บางพี่น้องอาจสิบ่ฮู้จักนะครับพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้หมากเม่าป่าพอดี ถ้าเรามาเก็บเห็ดนะ พ้อส้มแข้วไปนึงก็เลยจกกุ้งจ่อมมา คุยเลยพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง ได้บรรยากาศ คุย สุดยอด สุดยอด เห็ดพี่น้อง ถ้าล่ามาเก็บพี่น้อง เห็ดกำลังออกครับพี่น้อง กำลังออก เพราะว่าฝนตก ค่อยๆ ไอ้ลิ่นๆ 2-3 มื้อ แต่ว่าให้รินโดนนะ รินโดน ก็พอแปะๆ แต่ว่า 2-3 มื้อนะ ก็เลยทาราก็เลยมาเบิ่ง ออกอีหลีไหมพี่น้อง พี่น้อง เห็ด แต่เรามาเก็บเห็ดพี่น้อง เนี่ย เกือบคุหนึ่งแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง อีกหน่อย พอดีมาพ้อ ตอนนี้พอดีนะพี่น้อง มาพ้อหมากเม่า โอ้ เป็นตาแซ่บว่ะ ตำใส่กะปูเด้เนาะ อยากเผ็ดบ่ นี่ นี่ครับ พริก พี่น้อง เฮ้ย สุดยอด โอ้ พี่น้องเอ้ย มา มา พี่น้องมา อันนี้ใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้อง ก็สิหิวข้าวแหน่จักหน่อย เหี่ยก็แตกว่าเหี่ยน้ำก็สิเบิดแล้วบาดนี้ พอต้นเมาก็เลยตาวซะเลย แซ่บเนาะ กรอบดี ออกเปรี้ยวๆ นิดนึงพี่น้อง ทำสุกนี่หวานเด้ พวกนี้ พวกนี้ สุก น้องพี่น้อง นี่บักเม่าเด้พี่น้อง บักเม่าป่า เดี๋ยวถ้าเราพอหลายๆ ก็จะตำสู่พี่น้องเบิ่งครับ ว่ามันตำแนวใดเนาะ ใส่กะปูหน่อย อู้ สุดยอด พี่น้อง ยื่นออกไป ก็เหลือหลายอยู่ เดี๋ยวถ้าเราจะเก็บไปนำ อ่ะ มื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวถ้าเราจะไปหาเห็ดต่อครับพี่น้อง สวัสดีครับ